น้องแอบิเกลกับน้าพลอยเพื่อนสนิทแม่ชม เรียกได้ว่าเป็นซุปตาฟันน้ำนมที่มีแฟนคลับติดตามมาตั้งแต่แรกเกิดจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับน้องเกล ลูกสาวสุดที่รักของคุณแม่ชมพู่และคุณพ่อน็อต วิศรุต และเป็นที่ทราบกันดีว่าแม่ชมนั้นมีเพื่อนสนิทก็คือพลอยชวพร ซึ่งน้าพลอยกับแม่ชมเนี่ยตัวติดหนึบกันเลยล่ะค่ะ ไปไหนไปกันตลอดเวลา และล่าสุดนะพลอยนั้นก็ได้โพสต์คลิปและภาพคู่กับน้องเกล เรียกได้ว่าเป็นคู่ซี้ต่างวัยได้เลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ